He kept everything from us. He never told us we were brothers. With every word, every test, every gift, he was raising us to be killers.
สวัสดีด้วยนะผมวันนี้อยู่ผม RisesGamer นะฮะและก็ FilllykungCH Gaming เช่นเคยนะฮะ
กูไม่ได้ใช้ Cast Gaming ครับ กู FilllykungCH เฉย
<laughs> เอาเถอะนะครับวันนี้เราอยู่กับ F.E.A.R 3 Chapter ที่ 3 นะฮะ
ๆ33แล้วฮะ
แต่จากครั้งที่แล้วนะที่เรา ขับเฮลิคอปเตอร์มาแล้วมึงก็นั่ง เก๊กรอ
So, tell me, what does it feel like to kill your own brother?
นะฮะ
<laughs> ปวดหัวปวดหัว
Can't say I
เจ็บเจ็บ
much.
มึงทำอะไร
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้กู
You didn't even bother to question your
เมา
กรรม
orders, did you?
แล้วกูพูดอะไรของกูกูจะฟังไม่รู้เรื่องเลย
You just did as you were told.
<laughs> อย่าว่าเลยกูทำอะไรกูพูดอะไรดีกว่า
เอา
You know, I think
เอ้ยแล้วเมฆโอ้โหเมฆสวยเอ้ามองกูทำไมมองเมฆดิครับมึงขับฮออยู่มึงมองท้องฟ้าดิครับ
ก็กูจะมองมึงอะ
อะไรกูหล่อเหรอ
ไม่ กูมองไอ้เนี่ย
โอ้เชียแม่งเตือ
ตามค้ำเป็นอะไรอะมึงนอน ดึกเหรอ
You're fucking insane going back to Fairport. You won't last a minute down there. If we don't get you, those freaks will.
สัตว์
มึงพูดอะไร กูสตัน
ต่อยแม่งเลยสัตว์
ข้อหาพูดภาษา ต่างชาติ
Sounds like Armacham
ขอหาผู้ภาษาต่างชาติอ๋อแล้วมึงก็ต้องต่อยกูด้วยดิ
ไม่มึงพูดภาษาไทยอยู่
อุ้ยอะไรอะ อุ้ย
ดับไปแล้วนะเอาแล้วตอนนี้เกิดการขัดข้องเครื่องเขาไม่ได้
เอามือสั่นฮะมือสั่นฮะ
1 2 3 4 5ครับไม่ได้ มีใครได้ยินไหมโอ้โหฮัลโหล
มันจะเมเดทำไมฮะ คงไม่มีใครรับละ แต่เมื่อกี้มันแสงอะไรครับมันน่าสงสัยนะฮะ
มันคือระเบิดปรมาณู what the fuck ตูม
หนูอะไรฮะ
ไม่รู้
อุ้ยอะไรอะ
อะไรมา
อะไรใครแม่งพาอะไรไป
นั่นนะคือบินตกขนาดนี้ยังรอดอีกเหรอ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
รู้สึกเราจะป่วนเขาไปทั่วนะ
อือฮึ โหเดี๋ยวใกล้รู้ใกล้ละใกล้รู้ละใกล้รู้ละอีกนิดนึง เราต้องคลานด้วย
อ้าวมึงก็นั่งโอ้โห เออ แล้วปืนยาวกูก็หายไปแล้วนะ
แล้วทำไมเราต้องมาอยู่ที่ห้างด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวบอกนะ โอ้มันถึงเวลาอะไรรู้ไหม
อะไร
เวลาช้อปปิ้งแล้วครับ โอ้ครับแล้วมันก็ไม่แบ่งไซคิกอีกแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวฟิลครับเดี๋ยวเราต้องไป ซื้อของนะเราจะต้องซื้ออะไรบ้างเอ่ยโอ๊ย
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้น้องเสื้อเขียวถุงยางกรอง
โอ๊ย ใจเย็น
ถุงยางถุงยาง
ฟิลไปด้วยกันดีกว่า ไป
เอา
กดผิด
โอ๊ยเกิดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะเสียงไอ้เหี้ยว้าว้าว้าเมื่อกี้วะ
ไม่รู้ดิ
ใครนำมึงนำดิ
กูเหรอ
เออมึงก็แหละ
ไปไหนอะ
กูเพิ่งสังเกตว่ามึงใส่บลูทูธด้วย
กาม มึงมาข้างๆกูหน่อยก็ได้นะ
ก็กูก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรวิ่งวะ
อะไรวะไม่เห็นโทษ
เงาเงาช่างแม่งไม่เป็นไรกูนำก็ได้วะ
กูหันหน้าไปหามึงพอดี มึงอย่าวิ่ง
เอ้า ก็กูสานำเอ้าแม่งวิ่งไปอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊อุ๊
โอ้โอ้ อะ
โอ้ฮะ
ไม่เป็นไรกูวิ่ง
ช่างเหอะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตายตายแล้วตายแล้ว
ไม่เป็นไรวิ่งแม่งเลย ยาง
อุ้ย
เดี๋ยวกดยิงแม่ง
อุ้ย อุ้ยรู้สึกเหมือนคนพบพลังงาน
ไหน แล้วใครแม่งมาตั้ง
เหมือนเราเจอ
วิธีพิธีบูชาอะไรตรงนี้ฮะ
เทียนไข ไม่เหมือนเราเจอพลังงานนะฮะ
แป๊บหนึ่งนะ
นำเลยครับ เรื่องพลังงานนี่ผมมองให้คนเลยครับ Energy ครับเอาไปเลยครับ
ไหนวะ
ไม่เดินไปก่อน กูว่ามันต้องมีอ่ะ
ไม่มี
มันต้องมีอ่ะ
เนี่ยเหรอ อุ้ย หัดนำบ้างก็ได้
มึงเดินไปเถอะ มันต้องมีอ่ะ บอกเลย
แล้วคนมึงทำไมไม่คิดจะนำบ้างนะครับ โอ้ยไอ้ซัน
กูบอกเลยมันต้องมีพลังงานหน่วยจูนอ่ะ
จู
บอกเลย
คนละหน่วยครับเอ๊ะอันนี้ต้องลงเหรอ
ลงสินะ
ลงนะครับ อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอะไร
เออเออ
อ๋ออันนี้ต้องเปิด มีอะไรจะโผล่แบร่ขึ้นมาหน้ากูบอก
ติด
หยุดหยุดไม่กูแชร์
สัตว์
ไม่ต้องคิดโดคนเดียวเลย แล้วก็อันนี้ อุ้ยประตูมันปิดเองได้ด้วย
อุ้ยประตูปิดเองเว้ย
สนใจนะอุ้ยรถเข็นมึงขยับเองทำไมเอา กูบอกมึงเข็นทำไมมึงเข็นทำไมมึงเข็นทำไมมึงด้วยไอ้คันนี้ด้วยมึงเข็นทำไมเข็นดิ ไอ้สัตว์กูจะเข้าห้องน้ำ
บาบาบาเข้าห้องน้ำชาย
ถูกป่าวะ
โอ้โห
โอ้
ฟ้ากระแดงกูเลือกฟ้าครับไป
มาเราไปฟ้าหุ้งเราน้ำบ้างรอบนี้ นำสิครับบอกนำครับ
มีการยิงกันในห้องน้ำเกิดขึ้น
อุ้ยอุ้ย
มึงไม่ต้องขี้
แล้วใครแม่งทักสักอุ้ยไอสัตว์ แป๊บนึงคนเขาใจขี้ครับ เอ๊ะทำไมอุ้ยอะไรขึ้น แล้ว ใครแม่งมาวาดรูปว่าสวยจัง
Something just ไหน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่มันเหมือนบอร์เดอร์
โอ้
<laughs> ไททันหูไททัน
ไม่เหมือนเออ
<laughs> มาเปิดประตูครับ
เฮ้ยเฮ้ย นู่นนู่นนู่น
อะไร
อ้าวเมื่อกี้มีตัว เฮ้ยกูไม่ได้ตาฝาดนะ
มีตัวอะไรวิ่งใช่ไหม
เออ
โอ้ย loading ขนาดนี้รู้เลยครับ
ว้าว what the fuck is
ฮะ
that shit
อะไร ฮะอะไร
เปล่าก็มันหล่นมากูไม่ชอบมัน
อ๋อมันน่ากลัว
เออเฮ้ยเดี๋ยวฟิวไซคิก
เคกูก็ไม่ได้แบบ ไหน
กูเอาเอง
แชร์แล้วแชร์ ไอสัตว์ คราวหน้า ไม่แบ่งอะไรมึงละ
เออคราวหน้ากูสัญญากูจะแชร์
หัดแชร์บ้างครับ
ครับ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 
อุ๊ยกดผิด <laughs> กด control กด C เป็น spacebar
รอกูบ้าง
โอ้โห ทำไมกูต้องนำตลอดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพราะว่ามึงเป็นพี่ไง
พี่พอเอ๊ะหน้านี้ขึ้นได้
ขึ้นมาที่เดิมอ่ะ
แล้วกูต้องขึ้นไปใหม่อีก
ปะ อุ้ย อุ้ยเจอไซคิกตกแล้วเอ้ยเอ้ยตก รู้สึกเมื่อกี้ตกมาเจอไซคิกครับแล้วฟิวไปไหนแล้วโอเค
อยู่นี่
ตามก็ได้ไอ้เหี้ยโอ้ ใครกลัวอะไรไม่มี
<laughs> นำไหมครับ
พลังงานจูนเลยไม่มีหรอกโอ้
งานจู อ๋อเนี่ยเหรอเห็นละ
หน่วยจูนพลังงานอะไรไม่มี แชร์เออ
ตรงนี้อ๋อนี้เป็นวิ่งลงแล้ว กูจะกลับทางเมื่อกี้ยังไง ทำทุกอย่างเพื่อไซคิก
เออ พลังงานอะไรไม่มีหรอกเชื่อกู อ่ะกูนำเองก็ได้
อ่ะมึงนำนะอ่ะนำไปเลยครับ
โอ้โหพลังงานโอ้ย
กูว่าพลังงานไม่จะกลายเป็นประเด็นแทนแล้วยิงไม่งเลย
ไอสัตว์พลังงานอะไรไม่มีเชื่อกูดิ เชื่อกูพลังงานไม่มีหรอก
อ่ะงั้นมึงนำเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเอาของกูเปิดไฟอ๋อของกูลืมไปกูไม่มีไฟฉาย โอ้โหคอม
ตรงวะ ฟิลนี่มันตู้เซิร์ฟเวอร์กี่เครื่องเนี่ย
กูนับให้ครับ1 2 3อย่านับเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นไม่ไรเล่นละ
ลงมา ฟิล ลงมาหน่อยดีไหม เฮ้ยฮะ เอ๊ะ ไอจอนี้มันเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดป่ะครับ
ไม่แน่ใจครับ อุ้ย
อ้าวไม่ใช่แล้วมันวิ่งผ่านหน้าจอเรานี่แหละ
โอ้ มาอุ้ย
ใจเย็น มึงอย่าเพิ่งขวัญเสีย
พี่ขวัญ
ไม่เกี่ยวพี่ขวัญเขาเลย
<laughs>
Make no mistake,
พาดพิงถึงเขาทำไม
we are being hunted.
เอากระจกมึงเริ่มแตกทำไมครับ
ไหนวะ
ช่างไม่อะ
ชิบหายแล้วว่ามันมีตัวอะไรตามเรามาแล้ว
อย่าไปสนอย่าไปสน อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะแม่งคานมา
อันนั้นคือเราต้องยิงใช่ไหม
โอ้สนามแบบนี้
โอ้โหจอร้อนอย่างนี้แม่งกูนึกถึงเกมอะไรสักเกมหนึ่ง
จัดไปเถอะ เอ๊ะอะไร อยู่ดีกระจกแตกทุกอันแล้วมันต้องวิ่งไปทางไหนต่อ
โอ้ นี่มันซอม
โอ้โห
พอคลิปส์
ไอ้สัตว์มากูซึมแม่งเลย เอาแล้วกูจะออกทำไมวะเนี่ย โอ้ย
เอาตัวที่มันมีไอ้นี่ดิ
ค้อน
เอาตัวที่มันมีค้อนเออ
โอเคกูพอรู้แล้วตัวเหี้ยอะไรแม่งวิ่ง รถเข็นมึงจะขยับอีกไหม
รถเข็นบอกกูเข็นละตัวอะไรวิ่งอีก
สัตว์ <laughs> เปิดประตูออกได้แล้ว นะ โหลดดิ้งแบบนี้รู้เลยครับมีอะไรมาแน่นอนมาเก็บปืนซะ อุ๊ย เอ้า
โอ้โหน่าจะมาขนาดนี้
มาดิครับ กูรู้เลยมันต้องโผล่อะไรมาจากตู้แน่นอนละ เนี่ย
กูบอกเลยกูวิ่งอย่างเดียว
แม่งอาม่าแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
เว้ย วิ่งไหม
วิ่ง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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง
ตึ๊ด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 
อุ้ย อุ้ย
สายเบ
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เพิ่งเห็น
โห เหี้ย แนวอะเกมนี้
มึงครับ
ไม่ต้องแดก อุ้ยชิบหาย
ใส่ขีก หืม หืมขวนกับกูไหม โอ้ยแม่งถึกกว่า
มึงจะไฟมาลิเหรอมึงจะไฟมาลิใช่ไหมมาลิคิวมาลิคิวมาลิคิวมึงไม่ต้องมาลีลาไม่ต้องมาเต้นบัลเล่
เฮ้ย มีขวานแล้วมีขวานแล้วครับสุดยอดฮะเก็บขวานได้
ไม่ต้องมาเต้นบัลเล่ไม่ต้องมาเต้นบัลเล่โอ๊ยอุ๊ยเจ็บไอ้เชี่ยสองตัวลูกไม่ไหวเหมือนกันนะบางที อุ้ยเอาแฟโมชิบหายแล้ว
โอเค
แล้วเหรอ
โอ้โหเข้ามานี่ มาบุกโซโล่เลยครับ ตอนนี้มันจะกระจิตกระใจต้องกลัวต้องใจสู้ครับตอนนี้ใจเสือฮะ
ปืนสั้นตอนนี้กูหมดแล้วนะ
ใจเสือสู้ผีฮะอันนี้
อืม ซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
ซอมบี้ผีอะไรก็ว่าไป เกิดหน้ากูเลย
มันต้องมีสักตัวลุกอะเชื่อดิ
มาดูก็ฟันแม่งดิครับ กูรู้สึกเหมือนเป็นคน
วิ่งไม่ได้เฉย
ตอนนึงวิ่งหมดเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเซเรื่อยอย่างนี้อาม่ามาชัวร์
อาม่ามาทักทายฝากทักทายด้วยฮะเอาไม่วิ่งอ่ะ โอ้ยของกูแม่งหมดเลยอะ นี่ฮะนี่มานั่งอยู่นี่
มาเตอ ว่า
อ๋อนี่มันลมเก็บแล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมของกูขอซึมอ้าวเฮีย
อุ๊ย อ้าวมันคืออะไรอะ
อ้าว
อ้าวมันไม่มีอะไรเหรอ
โหมีโอ้ยนี่มันระเบิดโอ้
เฮ้ยระเบิดอ๋อ
กูว่าอยู่ซึมไม่ได้
อ๋อ โอเค
โอ้โห
มึงดูดไม่มึงดูดซึมไม่ได้เพราะว่าลำไส้เล็กมึงไม่ดี
อ๋อสัตว์
Rank up four bitches ไปทางไหนอะ
ไปทางไหนอะ
บันไดนี่ปะ
เออบันไดเนี่ย
ไม่ขึ้นนะ
อุ้ยโอ้โห
อะไรวะตกใจอะไรวะ
สัตว์อาม่าหน้ากูเลย
ใช่ เป็นไงอะบอกหน่อยดิเฮ้ย
อุ้ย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 
เอาดิตัวนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ย มาครับคราวนี้กูโซโล่ละ เฮ้ยมีมีดเอามีดแทน
อืม
เอามีดแม่งต้องปาด้วย อ๋อมีดเป็นประเภทปลาซะด้วยอ๋อ
เฮ้ยจริงปะ
สนุกจริงจริงจริงโอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
แป๊บนึงจะไม่ไหวละเพ่นแป๊บ
โอ้ย เฮ้ยจะบอกว่ากูไม่มี กระสุนกูเหลืออีกแค่28นัดแล้วนะ
เมาส์กลางเรื่อยๆเลยครับเมาส์กลางไปฟัน
โอเค งั้น งั้นกูต้องติดคีย์ที่นิ้วกลางกูเลยใช่ไหม
อือฮึ มา โอ้ครับมาเนี่ย แล้วไงต่อวะ
โอ้ my god
อันนี้รู้เลยว่ามันต้องสู้ฟัดฟัดอีกแล้วแน่เลย
เออ นั่นไง
ไหน
เก็บกระสุนแป๊บ
ไหน
เอ้ย
โอ้ย
กูเก็บกระสุนแป๊บนึงมึงฝ่ายมึงยิงก่อน
ไอ้เหี้ยมึง แป๊บนะกูขอออกจากร่างนี้เหอะไม่ไหวละ กูไม่ไหวจริงๆกับร่างเมื่อกี้ อุ้ยอันนี้มันนั่งระเบิด กำลังจะตายอะ
มึงโลภเหรอ
ฉันกำลังจะตายอีกแล้วเข้าใจไหม
มึงโลภเหรอมึงโลภเหรอ
เอ้ากูจะซึม เอาคนนี้เอาไอตัวนี้แม่งแขนขาดแม่งซึมไม่ได้
อุ้ย เออ
ฉันกำลังจะตาย ไหนอยู่ไหนอีกไหม มา
จะโลภเหรอโลภเหรอ โอ้ยเหี้ย
อะไร เพิ่งสังเกตนะมีอีกาเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียงเสียงเสียง
ตีเบสบอลฮะเฮ้ยหลัง
โอเคป่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเสียงกรี๊ด
อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
อาม่าแน่นอนฮะ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นฮะ อาม่าเขากรี๊ดแล้วครับ
อุ้ย
โหครับเชิญนำเลยครับรอบนี้กูไม่นำแล้วครับ
โอ้
อุ้ย โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยสวยจัง
โอเอ็ม
เอ๊ะอะไร
หืมหืมหืมโอ้
โอ้
อุ้ย
what
เข้าป่าเฉย
แล้วใครเพิ่งมาพูดอะไรหน้ากูเนี่ย Go back now
เออ
fuck โอ้
โอ้ยโอ้ยอ้าว
กูโผล่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ เออ เออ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 อีเออเออไป
แบบเหมือน มึน เอ้า ไม่ใช่อีก เอ้าไปทางไหนต่อ
เฮ้ยเหี้ย
ฮะอะไร
crawler ครับตัวคลานฮะ
โอ้โหอย่าบอกนะไอ้ตัวที่ไม่กระโดดกระโดดเมื่อกี้
เอิ่มใช่
ชิบหายโอ้ครับ
โอ้โห
ถ้ามันจะขนาดนี้นะครับ
ถ้านี่เป็นคนนี่คือเอาล้าเลยเนี่ย ไปไหนแล้ว เปียวมึงจะ
อุ้ย
ไปไหน
ไม่ใช่ทางนี้ อุ้ย
เจริญแล้วมึง
มึงอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวกูตกใจไปเองวะ
เดินมาทางกูเนี่ยเออ
นั่น
อันนี้มันแขวนตัวอะไรไว้เนี่ยอุ้ยตกใจ
มากูแค่พยายามยิงไว้เฉยๆอันนี้มันคือ
เฮ้ย
โอ้
โอ
มันคือห้มู
my fucking god
กูขอยิงได้ไหม
เออเออ
โอ้โหเสียงอีสัตว์
แม่ง เฮ้ยไซคิก
อุ้ยถูกทำทุกอย่างเพื่อไซคิก
เบียด
เอาแม่ง
ยังจะต่ออีกเหรอ
เฮ้ยแล้วรอบนี้ไม่มีไฟฟ้าด้วยนะ เฮ้ยรอบนี้วิ่งได้เว้ย เฮ้ย
แค่นี้กูยังตกใจไม่พออีกเหรอ
มึงขยับทำไมกูบอกอย่าขยับ
เฮ้ย เฮ้ยฟิล ของใหม่เว้ย
อะไรอ่ะ
ปืนคู่
อ๋ออันนั้นดีอยู่ หรือเปล่า เออมาทางนี้ อุ้ยเกาะทำไมครับเฮ้ยไม่จะวิ่งมาทางนี้แน่นอน โอ้แม่งที่เก็บอาวุธชัดๆ โอ้
แต่คือกูอยากได้กระสุนปืนสั้นมากกว่านะ
เฮ้ยโอ้โหมึงเป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ
กูว่ามันคือพาครัวโปร 8,000
โอ้แต่แม่งวิ่งเร็วมากเลย
ไอ้พวกนี้แหละ เฮ้ยมีพวกปลาด้วยโอ้โหแม่งสไปเดอร์แมนชัด
กูเดียวก็กูปาอยู่เนี่ย
ๆกระสุนกูหมดเร็วมากบอกตรง
มา
อุ้ยตัวอะไร
อะไร
ตัวอะไรโยนอะไรใส่กู
ไหน
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เจ็บอะ
อ๋อไม่เห็นไม่เป็นไรช่างมันปะทิ้ง อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
อย่าทำเสียงตกใจได้ไหม
เอ้ยทำไมเลือดกูมันหมดไปเรื่อยๆวะเมื่อกี้ โอ้โหเดี๋ยวกูพอเข้าใจแล้วทำไม
ไม่อะ ไม่ล่ะ
โอ้ไอตัวไม่มีตัวปลามีเมื่อกี้ โอ้ยล่างหมดพอดี
บนหัวกูเลยแต่เหยียบหัวกูอีก
พวก จริงล้างแค้นแม่ง เอ้าไอสัตว์
ไม่บอกกู
เอ้ามันอันนี้ยิงเก่งมันไม่ได้เนี่ย อุ้ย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 อันนี้ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
เอาเฮียกระสุนจะหมดอีกแล้ว
ฮูกจะบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่พี่ชายครับตัวนี้เป็นน้องชาย
กดผิด เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว ปืนอะไร
ปืนคู่ไงมัน หมดแล้ว
กาก อ๋อหมด ต้องย่อไหมไม่ต้องย่อ มานี่ย่อลง
เฮ้อ อยากมีเครื่องแบบตรวจชีพจรหัวใจอ่ะ
แฟบ <laughs> โอ้ยไอสัตว์ปลามาไหม
มึงปามากูปากลับ
กูคืนให้พัสดุไปรษณีย์ไทย เดี๋ยวอันนี้มันต้องกระโดดลงแล้วมั้ง อันนี้ต้องกระโดดลง
ไอ้จ้ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เก้าอี้เมื่อกี้อีกอะ
เดี๋ยวนะมันคืออันเดียวกันนี่
มันคืออันเดียวกัน
แล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้น่ะ
พูดครับกูเชิญเลยครับ
อ๋อ
<laughs> รอบนี้กูเชิญมึงบ้าง
เดี๋ยวนั่นมันอะไรเนี่ย
อะไร
ปืนคู่อีกแล้วไม่เอาละ
แต่กูเอาไซคิก
เฮ้ยกูเอาอ่ะแป๊บนึง เออมันมือ เฮ้ยโช มาเร็ว
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยทำไมมีแต่ปืนพวกเนี้ย
บอกว่ามันต้องมีอะไรให้สู้แน่นอน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้รู้เลยครับ โอ้หรือ
อ้ว
โอ้โห ไงต่อครับ
เอ้ยเรามองด้านบนสิครับ เขาตกแต่งสวยนะฮะ
นั่นมันมีอะไรครับ
<laughs> ไม่มีอะไรฮะอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย SP Software Update มึงมาเด้งอะไรตอนนี้
อย่าเพิ่งเออ
ไอสัตว์บรรยากาศก็กลัวกูหายหมดเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ครับกูเป็นตัวพีชีพ แป๊บนึงนะ ขอเวลาแป๊บ เดี๋ยวกูขอตั้งเป็น full screen แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ฟิวเร็ว
แป๊บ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  Windows เป็น off accept โอเคมาต่อละ
เร็ว
โอ้กูเกือบตาย
กูตาไม่ไหว
อยู่ไหนวะไม่กูมองไม่เห็น
แป๊บนึง เสียงอยู่ด้านขวา
ไม่เป็นไรเว้ย
โอ้ยเหี้ยกูว่าเสียงอยู่ด้านขวา อืมอืมอืม มีอีกไหม อี
โอ้ยกูยิงยิงเนี่ยแม่ง อ๋อเข้าใจแล้วไอการที่กูกดยิงเมาส์ซ้ายแม่งเป็นการทำให้เสียเลือด
เอากรรม
เนี่ยกูก็ว่าอยู่ทำไมเลือดไม่ขึ้นมือวะ หรือเปล่าวะ เนี่ย โอ้แม่งมือแดงแฟบ อุ้ยตำรวจไม่ได้เจอนานขอจับก่อนหน่อย เอ้ยแต่ทำไมตำรวจมันไม่ได้ยิงอย่างเดียววะเอ้ยปล่อยแม่งสู้ไปดีวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาให้มันสู้กันเองให้มันสู้กันเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้แม่งให้แม่งสู้กันเองแล้ว โอ้ยเชี่ย กูอยากได้ร่างตำรวจเหมือนกัน
ดีแล้วที่มีตำรวจอ่ะ
ดีละดีละ
มึงจะวิ่งวนทำไมกูวิ่งตามมึง ไปสิครับ
กด E ไม่ติดสักทีเออเนี่ย เอ้ยข้างนอกละข้างนอกละ
นี่สัตว์
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นฮะ cutscene เนี่ยฮะ
Something happened อุ๊
Achievement unlock
อันนี้อะไรเอ่ย นี่โอ้โหมา
จิตรกรฝาผนังฮะ
กราฟฟิตี้เลยตอนนี้ อุ้ย บีบคอแม่ง
The blast must have fried their brains.
อะไรเนี่ย
โอ้ยมันอามา
However, there's something about their behavior I admire.
นี่มันอา มา
แล้วทำไมคราวนี้ ผีมันไม่ฆ่ามึงวะ
Tasteful.
เนี่ยพ่นเลือดใส่กูอีกสัตว์ไม่พอใจเหม็น
These are not the simple scrawls of madmen.
ไปแปรงฟันบ้างนะ
แต่แม่งวาดรูปสวยนะถือว่า
They are meant
มึงก็
<laughs> กูดูอย่างเดียววาดรูปสวย
เออ โอ้ดวงตา อยากอิลูมินาติ
Come. I'm beginning to think something tremendous is happening.
ไปไหนแล้ว
เมือง
โอ้เข้าเมืองอีก โอ้โหนี่สรุปว่าเป้าหมายหลักของเราจริงๆคืออะไร
กูจะไปซื้อของ สรุปแล้วเราทำอะไรวะเฟลิซันอีกแล้วเหรอพวก
แล้วสรุปอ๋อ <laughs>
มึงแย่งอันนี้กูเยอะ
เอาเถอะนะฮะก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับ chapter ที่3
อือฮึ
ใช่ไหม3 นะ
มั้งน่าจะ3
<laughs>
ลืม
กูจำไม่ได้แล้ว โอเคนะก็ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้
เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ บานแจ้
ครับบาย